แล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับเขาบอกว่าคนเมืองกาญนะครับ ก็ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ เล็กๆต่างๆวันนั้นผมนั่งอยู่ที่อำเภอเมืองพอดี กำลังประชุมกับ ไม่รับสายผมเลยโทรหาท่านนายอำเภอ นะครับ แล้วก็ท่านนายอำเภอสังขะก็โทรมาทั้งสองเขื่อนนะครับเนื่องจากว่าเรามีรอยเลื่อนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีสองใจนะครับในอะไรต่างๆ แต่ ยังไงก็ตามนะครับ ก็เพื่อความมั่นคง ส่วนหนึ่งนะครับอย่างสงกรานต์ แยกวังสารภีเป็นตัวตั้ง นะครับ ก็ ไม่กระทบจำนวนรถก็ไม่ได้เยอะมากนักนะครับ ก็อาจจะส่วนหนึ่งนะครับสำหรับ
3.1 ครับหนังสือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด่วนที่สุดที่มท0624ภัยเพื่อทำการทดสอบ ใช้เป็นเครื่องมือในการ ที่เกิดขึ้นครับโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ โดยการนำแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแผนเผชิญเหตุการดำเนินงานของรัฐบาลและข้อสั่งการของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัดให้สามารถรองรับสถานการณ์บูรณาการการประสานงานการสื่อสารตลอดจนการเชื่อมเกี่ยวข้อง 4. เพื่อวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็ง ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 5. เพื่อ จัดทำ 14 มีนาคม 2 เมษายน 2568 ที่ท่านประธานได้ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับก็จะมีการประชุม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตนำเรียน
ยนนะครับ เป็นคำสั่งคณะกรรมการฝึก แต่หมายถึงว่าที่วางไทม์ไลน์ไว้นี่หมายถึงว่า พอวันนี้เสร็จนะครับ
ครับในเบื้องต้นเนี่ยในวันนี้นะครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็อาจารย์ทรงคุณบุญชัยครับ แล้วก็อาจารย์ณรงค์ศักดิ์นะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ แผ่นดินไหวป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เกี่ยวกับการฝึกนะครับก็ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีนำ
ก็กราบเรียนท่านรองผู้ว่าแล้วก็เลื่อนมีพลังที่ทุกคน น่าจะให้ความสนใจ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นแนวทางหนึ่งที่มันอาจจะทำให้ คือเกิดบ่อยแต่ว่าเกิดขนาดเล็กแล้วสิ่งก็เตือนภัยแผ่นดินไหวในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เวลากรมอุตุ จากรายงานของ USGS ก็บอกว่ากาญจนบุรีอยู่แค่ระดับ